ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาอะไรสักอย่างในการบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพตามผมมาเลยครับ วันนี้เป็นโสมผสมกับถั่งเช่า ใช้บำรุงร่างกายดีอย่างไรนะฮะฟังจากผู้นี้เลยนะฮะคุณโสครับ สวัสดีครับคุณโส
สวัสดีพี่เป้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หญิงครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบครับ
วันนี้คุณโสมาในฐานะคนแนะนำหรือว่าคนที่ใช้จริงหรือยังไง
มาในฐานะคนทานเองเลยนี่แหละ
อืม
อ๋อใช้เองด้วย
ใช่ครับ คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่พี่เป้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก็คือถั่งเช่าผสมโสม ขออนุญาตหยิบให้ดูเลยแล้วกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่ครับ อันนี้เนี่ยเป็นถั่งเช่าผสมโสม ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่หาไม่ค่อยได้ เพราะว่าทั้งสองทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งถั่งเช่าแล้วก็ทั้ง
เพราะ
ค่ะ
โสมเนี่ยราคามันสูงครับ
เออใช่ใช่
และที่สำคัญเนี่ยปกติเราก็จะเจอแบบถั่งเช่าผสมกับวิตามิน
อืม
หรือว่าโสมผสมกับวิตามินอะไรแบบนี้แต่ตัวเนี้ยเขาเอาสองราชาสมุนไพร
ค่ะ
รวมเข้ามาในกระปุกเดียว
ครับ
ในหนึ่งแคปซูลเดียวข้อดีคืออะไรถามว่าทำไมผมถึงเลือกกินถั่ง
อือหือ
อืมอืม
เช่าก่อนดีกว่า ที่ผมเลือกทานถั่งเช่าหรือว่าใช้ถั่งเช่าเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเราอะทำงานหนัก
อืม
เราทำงานเยอะแล้วเราทำงาน routine ครับ
อืม
ตีห้าผมต้องตื่นแล้ว
ครับ
กว่าจะถึงบ้านเนี่ยสองทุ่มสามทุ่ม
อืม
กว่าจะเซ็ตน่งเซ็ตหน้ากับกับอาบน้องอาบน้ำแต่งตัวเตรียมนอนเนี่ยก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว
ค่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วเราทำเราทำงานอย่างเงี้ยทุกวันครับ
เออ
อืม
มันส่งผลพี่หญิง
เขาจะรู้ตัวเองนะว่าร่างกายมันเริ่มแบบถดถอยอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่มันถดถอยจากอะไรรู้ไหมพี่หญิง
เนาะอืม
จากเรื่องความเป็นชาย
อืมอ๋อไออ่ะอันเนี้ยมันชัด
โอ้ my god
จริงๆ
ไงอันเรื่องนี้
เออ
จริงๆครับ
มันชัด
คือตอนแรกเราคิดว่า เฮ้ย เรา สามสิบ กว่ากว่า
อืม
ค่ะ
เรายังไหวอยู่ เรายัง
อืม
happy อยู่กับเรื่องของความเป็นชาย แต่หุยพี่เป้มันไม่ใช่นะเพราะว่าเราเราก็ไปปรึกษา
อืม ครับ
คุณหมอตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอว่าเฮ้ยใช้งานมากเกินไป ใช้ร่างกายมากเกินไปพักผ่อนน้อยเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องหาตัวช่วยหน่อย ผมก็เลยไปสืบเสาะมา
อืม
ปรากฏว่าถั่งเช่า อันนี้เนี่ยช่วยได้จริง ๆแต่วิธีการเลือกถั่งเช่าเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะเลือกถั่งเช่าอะไรก็ได้
อืม
ข้อแรกเลยเราต้องเลือกถั่งเช่าที่เป็นถั่งเช่าทิเบตแท้
อ่ะสายพันธุ์ทิเบตอืม
ถูกต้องซึ่งถั่งเช่าเนี่ยในท้องตลาดก็จะมีทั้งถั่งเช่าสีทองนะฮะมีทั้งพวกถั่งเช่าอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นการเพาะเอง
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นสายพันธุ์ทิเบต แต่ของ WellnessCordyceps Complex Plus ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นถั่งเช่าทิเบตแท้และเอามาอยู่ในห้องทดลองนะครับอยู่ในห้องเพาะที่ปลอดปลอดเชื้อ
อ่าฮะ
อืม
ปราศจากเชื้อเลยและเขาคุมอุณหภูมิครับ
ค่ะ
สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิห้ามกระดิกเลยนะฮะเพราะว่าถ้ากระดิกไปเนี่ยนะเดี๋ยวพวกแบบสารสำคัญมัน
ครับ
มันจะหายไปอืม
จะสูญไปใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการที่เราแบบเติมถั่งเช่าเข้าสู่ร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบสะสมสุขภาพที่ดี
ค่ะ
แล้วถ้าเราสุขภาพที่ดีเนี่ยอย่างที่หลายๆคนทราบถ้าหากว่าศึกษาในตัวของถั่งเช่านะครับก็จะทราบว่าโอ้ยถั่งเช่าเนี่ยช่วยดูแลในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
แค่ภูมิคุ้มกันเราดีเนี่ยมันปรับสมดุลสมดุลฮอร์โมนสมดุลร่างกายของเราหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันส่งผลมาก็คือเรื่องของสิ่งที่เราไม่มั่นใจ
อืม
คือความเป็นชายของเรานั่นแหละพี่หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะเลือกไปทานที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสารเคมี
ค่ะ อืม
อื
ทานแล้วแบบร้อนร้อนวูบวูบวับวับ
มีหลายตัวเลยอ่ะในท้องตลาดอ่ะอืม
ใช่แต่ผมว่ากลัวแบบนั้นนะผมไม่กล้าทานจริงๆครับ เพราะผมกลัวมันส่งผลในระยะยาว
ค่ะ
ข้างเคียงอะไรพวกนี้นะอืม
ใช่แต่ตัวนี้เนี่ยพอเราทานแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนเป็นการสะสมสุขภาพที่ดีอะครับ และถั่งเช่าเนี่ยที่เป็นสายพันธุ์ทิเบตเนี่ยราคามันสูงมาก
อืม
วันนี้ผมถือว่าโปรโมชั่นที่ Wellness Cordyceps Complex Plus จัดมาให้เนี่ยผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ค่ะ
ยังไงบ้างฮะ
เพราะว่าเขาเป็นการอย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมรวม สอง ราชาสมุนไพร
อืม
ทั้งถั่งเช่าแล้วก็โสม วันนี้ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นคุณผู้ชมก่อนเลยละกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับปกติเนี่ยหนึ่งกระปุกนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามสิบ แคปซูล
ครับ
อืม
นะครับวันนี้จัดเซตมาให้ สอง กระปุกเลย
ก็เป็นหกสิบ
ค่ะ
เป็น หกสิบแคปซูลเลยทานได้ยาวๆ
อืม
สอง เดือน เพราะปกติก็ทานก่อนนอนนะครับเม็ดเดียวก็พอแล้ว
อ๋อ โอเค
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้โปรโมชั่นพิเศษเราแถมเพิ่มให้คุณผู้ชมครับกับวิตามินซีอ่ะเอาไปเลยอีก สอง กระปุก
อ่า
อืม
นะฮะแปลว่าทั้งเซตจากราคา สามพันหกร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทคือดูแลกันยาวๆ
โอ้อือฮึ
สอง เดือนเต็มๆเลยครับคุณผู้ชมครับทั้งในเรื่องของความเป็นชาย
สองเดือนอืม
ค่ะ
อย่างที่ผมต้องการ
ค่ะ
และในเรื่องของการดูแลภูมิคุ้มกันกับวิตามินซีด้วย กดมาด่วนเลยนะครับ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับศูนย์
อืม
สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หรือสั่งซื้อผ่านไลน์ก็ได้ครับ
ค่ะ
ที่ แอท ที วี Direct อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าด้วย ทีนี้หลายคนบอกว่า
อืม
โอ้โห แต่ว่าเราอะเป็นผู้หญิงอย่างพี่หญิงเงี้ยพี่หญิงก็เป็นผู้หญิง แต่ว่าก็สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ใช่
ดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
อย่างที่บอกไปตัวนี้ไม่ใช่มีแค่ถั่งเช่า
อ่า
ตัวนี้มีตัวโสมด้วยตัวโสมเนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้เหมาะมาก
ค่ะ
ผมเอาไปให้แม่ทานแม่ชอบมาก แม่บอกว่าฉันเนี่ยวัยทองแล้ว
อ่า
แม่ผมห้าสิบห้าไปป่าห้าสิบห้า ห้าสิบหกประมาณนั้นแหละใช่เขาก็เริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วเขาฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรเขาก็เปลี่ยนแปลงไปหมด
อ่าเริ่มเข้าสู่วัยทองอืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาหงุดหงิดง่าย
อ่า
แล้วเขาก็ตีกับพ่อประจำ
อืม
อืม
คือคุยอะไรกันก็แบบโมโหใส่กันอย่างเงี้ย
เออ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 
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อควรจะเป็นคุณพ่อซื้อให้คุณแม่ทาน
<laughs> แต่คุณแม่ซื้อให้คุณพ่อทานก็ได้ เพราะว่าอะไรผมก็เอาไปให้คุณแม่ทานคุณแม่บอกชอบมาก
อ๋อ อืม
ฉันทานวันแรกแค่เริ่มทานวันแรกนะครับก่อนนอนนะครับ
อืม
เธอบอกว่าเธอหลับสบายมาก
อืม
แล้วหลับตลอดคืนอย่างคนวัยเกือบเกือบหกสิบแบบนี้ครับพี่เป้
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหานอนไม่หลับ
ค่ะ
จะตื่นแบบกลางดึกตีสองตีสามก็ตื่นละ
อ่าใช่อุ้ยทำไม
แต่แบบนี้เนี่ยแกสามารถนอนได้แบบยาวๆเลย เพราะว่าฤทธิ์ของโสมเนี่ยมันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันเฟรชมากขึ้น
อืม
ครับ
มันสบายมากขึ้นกับการพักผ่อน
คือจริงๆไม่ต้องร้อยถึงวัยทองไหมเพราะถ้าอาการต่างๆที่ที่คุณโสพูดอะฉันก็รู้สึกเหมือน
อืม ใช่
แน่
เป็นบ้าง
จริงเห
คุณหญิงมา
แต่ฉันยังไม่
รอ
แล้วไง
วัยทองนะคะผู้ชมค่ะแค่รู้สึกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อ่า
ครับอืมนะฮะแล้วสำหรับในตัวนี้นะครับถ้าหากว่าใครบอกว่าโอ้ยชื่อยาวจังเลย
เออ
Wellness Cordyceps เรียกได้เลยว่าเป็นถั่งเช่าผสมโสมนะครับ
อ่า อ่
โอเค
เพราะว่า
าง่ายดี
ส่วนผสมของเขาเนี่ยมีทั้งถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตแท้นี่ต้องย้ำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโสม
ค่ะ
สม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอีกสองตัวคือ L-arginine นะครับซึ่งดูแลในเรื่องของระบบเลือดต่างๆซึ่งมันส่งผลืไปยัง
อืม อ ม
เขาเรียกอะไรความเป็นชายแหมผมก็ต้อง
อืม
อ่ามันเป็นระเอ่อระบบไหลเวียนต่างๆค่ะ
ระมัดระวังในการพูด อ่ะด้วยความเป็นชายใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ระบบเลือดถ้าเลือดสูบฉีดดีเนี่ยอันนี้ก็จะดีมากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือซิงค์แล้วก็สังกะสีอันนี้ก็ช่วยดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสี่อย่างเนี้ยที่ผสมมาให้เนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่พอเหมาะกับการดูแลสุขภาพให้เรามีความแข็งแรงและผมก็เป็นคนโรคจิต
อืม ค่ะ
เวลาเลือกนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะผมต้องอ่านข้างกล่องก่อน
อืม
เฮ้ยว่าไอ้ที่
อืมดูรายละเอียด
ว่าไอ้ที่เขาพูดเนี่ยนะครับมันจริงหรือเปล่า
และส่วนผสมอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่เนี่ยผมก็ดูนะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยมีสารสกัดจากถั่งเช่า สามพัน มิลลิกรัมนะครับแล้วก็มีตัวของสารสกัดจากโสมเจ็ดสิบห้า
อืม
มิลลิกรัม มี แอล-อาร์จินีนนะครับเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมแล้วก็ zinc นะครับถึงห้าสิบ มิลลิกรัมและผ่านการรับรองอย.นี่อยู่ฝั่งนี้อ่านี่
มีเลขจดแจ้ง
ผ่านการรับรองอย.ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจปลอดภัยได้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีฮาลาลด้วย
อ่
โอเค
เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวมุสลิมก็สามารถทานได้ด้วยแต่หลายคนบอกว่าโอ้โห
า ทานได้
สามพัน มิลลิกรัมแล้วถั่งเช่าทั่วตัวไปในท้องตลาดเนี่ยก็เห็นใส่อยู่กันประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าความพิเศษของตัวเนี้ยถั่งเช่าผสมโสมเนี่ยนั่นคือผลเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสารสำคัญ ก็คือเขาวัดกันเป็น ไอ ยู ครับถ้าเป็นถั่งเช่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาได้ทำการวิจัยและเอาไปวิเคราะห์มาในห้องทดลอง
อืม ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าได้ cordycepin ซึ่งเป็นสารที่เราได้จากถั่งเช่านี่แหละ
อืม ค่ะ
ครับถึง ห้าพัน ไอ ยู เยอะ
คือความเข้มข้นใช่ไหม
ความเข้มคือสารสำคัญที่ออกฤทธิ์กับร่างกาย
โอเคอันเนี้ยจะสูงมาก
ใช่ถึง ห้าพันไอยู
โอเค
ซึ่งผมก็ไปดูมาในท้องตลาด
เออ ส่วนใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่สูงเท่านี้
คือไม่เห็นมีใครเอาตัวเนี้ย
อ๋อ
ไปทำการวิจัยแล้วก็ไปทำการทดสอบแต่ของ WellnessCordyceps Complex Plus เขาลุยเลย
อืม
ทำเลยแล้วก็ปรากฏว่าผลสารสำคัญสูงมากถึง ห้าพัน ไอ ยู ซึ่งผมว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันตอบโจทย์นะสำหรับการที่เราจะจ่ายเงินสมมุติวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเงินเนี่ย
เออเออเออ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย
ค่ะ
แล้วอยากได้แบบ
อืม
ความสำคัญจากตัวของถั่งเช่าจริงๆเนี่ยมันก็ต้องได้เต็มๆเพราะ
อืม
ใช่
ฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าราคาโปรโมชั่นก็ไม่เคยจัดที่ไหน
ใช่ ค่ะ
มีที่นี่คุยข่าว สิบโมงเท่านั้นคุณผู้ชมครับวันนี้จัดมาพิเศษเลยสำหรับเอางี้ละกันถั่งเช่าผสมโสมเนาะเรียกอย่างนี้ก็ได้สองกล่องนะครับและเราแถมเพิ่มให้นะครับกับตัวของ Wellness วิตามิน ซี Plus นะครับเอาไว้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกสองขวด
ค่ะ
จากราคาเต็มทั้งเซ็ตเนี่ย สามพันหกร้อยยี่สิบ บาทวันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นราคาดีมากครับผมถือว่าเป็นถั่งเช่าทิเบตแท้
อืม
อืม
ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
คุ้มจริงๆไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนอีกแล้วกดมาด่วนเลย ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด ย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์สอง
ครับ
หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด หรือว่าช้อปปิ้งผ่านไลน์เดี๋ยวนี้ก็สะดวกดีครับที่
ค่ะ
แอท ที วี Direct อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าด้วยนะครับ
อืม
เอ่อพันหกเก้าสิบได้โสมถั่งเช่าสองขวดเลยนะฮะ
อืม ครับ
ขวดหนึ่งนี่สามสิบเม็ด
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ คูณสองไปก็ได้หกสิบเม็ด กินวันละเม็ดก่อนนอนกินได้สองเดือน
อืม สบายสบาย ใช่หรือถ้าหากว่าใครอยากจะฟื้นฟูแบบบูสต์ร่างกายหน่อยก็
อ่าได้กับวิตามินซีอืม ค่ะ
สองเม็ดก่อนนอนก็ได้ครับ
อืม ทานควบคู่กับวิตามินซีดีนะเพิ่มเรื่องของการดูดซึมอะไรมันจะดีขึ้นด้วยนะคะเออ
อ่า
นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณรายละเอียดจากคุณโสมากๆเลยนะคะทำให้พวกเราแข็ง
ครับ โอ้
ขอบคุณ
แรง
ขอบพระคุณ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับพักโฆษณากันก่อนครับ